เดี๋ยวเราเชิญทีมงานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ 20 กว่าคนนะครับ มาช่วยดึงว่าวบังหมาดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าว่าวบังหมาดจะขึ้นไหมนะ
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ทุกคน บังหมาดก็เอาว่าวมาถ่ายคลิปนะครับ ว่าวยักษ์นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ครับ ใหญ่มาก บังเอียดก็ยังไม่ได้ลงช่องที่บังเอียดเลย วันนี้บังเอียดจะมาลงช่องน้องๆเลย เพราะว่าช่องบังหมาดลงมาหลายคลิปแล้ว วันนี้บังเอียดจะมาแอบขโมยเล่นว่าวยักษ์บังหมาด แต่ว่าเรามีกันแค่สองคนนะครับ บังเอียดจะให้บังวานบน บังเอียดวิ่งคนเดียวนะครับ มาดูกันว่าบังเอียดจะเอาไหวไหม แต่ที่บังเอียดลงช่องบังหมาดนั้นต้องใช้หลายคนวิ่งนะ แต่สำหรับช่องบังเอียดอะโนหนึ่งอยู่แล้ว น้องๆ ต้องคนเดียวก็พอใช่ไหม เพราะบังเอียดตึงอะครับน้องๆ ฉะนั้นก่อนที่จะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดด้วย เดี๋ยวถ้าบังเอียดไม่ไหว เดี๋ยวบังเอียดจะให้พี่ๆ เขามาช่วยวิ่งนะครับทุกคน มา เมื่อเราพร้อมกันแล้วเราก็ได้ซ้ายได้ขวาก่อน บังหมาดไม่อยู่ จัดเลยทุกคน มา เดี๋ยวบังเอียดจะยกคะแนนก่อนนะ ว่ามันสูงเท่าไหนนะทุกคนนะ ไม่ต้องแรงแล้วตรงนี้สิ เมื่อวานใต้เลยนะว่ามันเข้ากล้องเต็มหมดไหมนะ
เต็ม
เต็มพอดีใช่ไหม
ใช่
เต็มพอดีมั้งอะ
โอ้ ไม่เต็มเลยบังเอียด
หรือว่าล้นไหม
ล้นเลย
ล้นเลยเหรอ
อ๋อ พอดีอะ เทียมหัวพอดีเลย
เอาแล้วน้องๆ เออ แต่ว่าถ้าเราต้องออกมานี่เลย อันนี้เต็มเลยใช่ไหม
ใช่
พอดีไหม
ไม่ ยังอยู่ครึ่งปีกอะ
ไม่เป็นไร โอ้ จบ
ลมปลาบังเอียด
ไม่ต้อง เดี๋ยววิ่งเลยเดี๋ยว มา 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 เดี๋ยวเอาเชือกไปไว้ฝั่งนู้นก่อน กลับมาก็ไม่ตั้งก่อน ถ่ายก่อนนะทุกคน น้องวานถ่ายดิ ถ่ายมาดีก่อน มา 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 ตามมาก่อน ตามมาก่อน เดี๋ยวตามก็มาตั้ง ถ่ายก่อนนะทุกคน มา ตรงนี้แล้ว
ใช่ ให้มันดีแบบนี้มั่งเลย
อะไรนะ
ให้มันดีแบบนี้แช่เลย
มาดีมากเลย
ใจเย็นบังเอียด ใจเย็น ใจเย็น บังเอียดรีบวิ่งเลยเหรอ
มาแล้วทุกคน มาเร็วมากมาเลย เดี๋ยวผมต้องเผื่อไว้ที่วิ่งด้วย โอเค แค่นี้น่าจะอยู่นะวันนะ เอากล้องมา นี่ไปตั้งกล้องมา ไปตั้งบนเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ให้น้องๆ เลย เดี๋ยวจะวิ่งมานี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบังเอียดจะไหวไหม ฮะ จัดไปนั่น นั่น บท ให้เงียบจัดไปแสดงว่า โอเค พร้อม รู้เรื่องแน่ทุกคน มา ระวัง ระวัง เตรียม บังหมาด เตรียม บน วาง วาง เสาไฟ เสาไฟ มา เรากำลังนี้ก่อน มีลม บังหมาด มีลม เตรียมนะ บน เอาเลยทุกคน เอาเลยทุกคน บอกแล้ววิ่งคนเดียวพอ บอกแล้ววิ่งคนเดียวพอ วิ่งคนเดียวพอทุกคน ดู ดู มา หาคนมาแล้ว เดี๋ยว เล่นกับน้องๆ ก่อน
เดี๋ยวก็วิ่งไปมาอยู่มั้ง
ฟังเสียงน้องๆ บอกไว้ก่อนนะ วิ่งคนเดียวอะ มันได้แหละ แต่บอกไว้เลยว่า
เหนื่อย
หอบ พาไม่หมด เดี๋ยวต้องเชิญให้พี่ๆ มาช่วย ลองให้พี่ๆ วิ่งดูว่าจะไหวไหมทุกคน มา เดี๋ยวเราเชิญทีมงานมาแล้วนะครับ ตอนนี้ 20 กว่าคนนะครับ มาช่วยดึงว่าวบังหมาดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวบังหมาดจะขึ้นไหมนะ มาดูนะเจ้าว่าไหวไหมนะทุกคน ตอนนี้เราเชิญทีมงานมาแล้วนะ เอาเลยนี่ เด้ มาถือที่คด เด้ มาถือที่คด มาถือที่คด พาคดวิ่ง พาคดวิ่ง มันต้องพาคดวิ่ง ไม่นั้นไม่ได้ โอเค ดึงให้ตึงไว้ เดี๋ยวดูลมก่อน เดี๋ยวดูลมก่อน อ๋อ ลมมา ลมมา เตรียม เตรียม พร้อมไหม เตรียมนะ พร้อมนะ วิ่งให้เร็วนะ เตรียม ไป วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งให้เร็ว วิ่งให้เร็ว เออ ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว วิ่งไปเลย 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 เออ วิ่งให้ขึ้นลมบนไปเลย วิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งไปเลย วิ่งไป ให้มันขึ้นให้สูงก่อน เดี๋ยวพอมันติดลม เดี๋ยวค่อยโน้ม วิ่งไปเลย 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 วิ่งไปโน่ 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 ขึ้นเร็วทุกคน วิ่งไปโน่ วิ่งไปโน่ ไปโน่ ให้ตายแล้วทุกคน เด้ วิ่งไปเด้ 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 เอาแล้วทุกคน เอาแล้ว เอา ไม่โดนลม ไม่โดนลม เอา ดึง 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 ไม่ทันทุกคน มันจะตก มันจะตก ไม่ทันแล้วทุกคน ลงนั้นไปเลยก็ไม่ลง มาด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พลิกตัว อย่างเท่ทุกคน สวย คนวิ่งหอบแล้ว เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อน <laughs> ให้สายไม่ทัน ให้สายไม่ทัน ไม่ มันอยู่ที่ลม ลมมันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวบังเอียดวิ่งโชว์เอง ขึ้นไปแล้วทุกคน ขึ้นไปแล้วแบบนิ่มๆ ไม่รู้จะติดลมไหมรอบนี้ ไปแล้ว ไม่รู้วิ่งพาไปไหนแล้วนู่น คนวิ่งเนาะ อื้อหือ พลัดแน่ทุกคน เออ ไม่โดนลม หรือว่าขี้ลมอ่อนเอง นู่น คนวิ่งกันนะ เห็นดูเอฟซี เออ พลัดแล้วลาว ลมไม่นัดเลยนะ
นี่ขึ้นแล้วสุดยอดเลยเนาะ
มันป่านุ่มจริง ดูท่าลง ดูท่าลง ดูท่าลงทุกคน ดูท่าลง บังหมัดโดนลม บังหมัด บังหมัดดึงอยู่แล้วทุกคน เอาละ เอาแล้ว ลงจอดแบบ ไป สโลว์โมชั่นเลยลง ไป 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 โอ้ย โอ้ย บังหมัด ลงนิ่มมากเลย รู้สึกพันพรือมั่ง
หอบครับผม
หอบ เหนื่อยไหมมือวิ่ง <laughs> โอเค ดีกว่าเดิม เป็นไง เมื่อกี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าพี่ๆ เขาก็ขนาดวิ่งหลายคนก็หอบไม่ไหว แล้วก็ลมมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เดี๋ยววันไหนลมดีๆ เราค่อยมาดูกันสักคลิปเรา แต่วันนี้ก็หมดแรงกันแล้วนู่น บางวันเป็นไงบ้างบางวัน
เหนื่อย
เหนื่อยบางวันบอกว่าบนได้แหละไม่วิ่งแล้ว บางวันวิ่งกงหมัดก็สองรอบแล้ว ขึ้นนะตอนที่ช่วงบางหมัดนะกับบางวันนะวิ่งขึ้น แต่ก็บังเอียด ไม่ตันได้เห็นดีถาเพราะว่าบังเอียดตั้งกล้องไว้ให้นะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ลักถ่ายว่าบังหมัด ไม่เป็นไรหรอกของหมัดลงมาแล้วของหลายคลิปแล้วไม่เป็นไรของเงียลงได้ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราติดตามชมว่าวตัวใหม่ว่า บังหมัดแล้วก็ บางวันจะทำอะไรแต่บังเอียดก็น่าจะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรบังเอียดจะเข้าป่าแล้วบางวันเนอะ
มันยังจะให้เจอ
หัวงังเลยฉะนั้นคลิปนี้มีขอตัวลาไปก่อนนะ FC ชอบกดไลค์ไม่ใช่กดแชร์ไม่อยากอะไรกด subscribe และพบบังเอียดเซียนว่าวเพื่อนได้เหมือนอีกที่หน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ